ตอนเช้าค่ะ วันนี้เจอเมนูกับหมูอีกแล้วค่ะ วันนี้ พามารับชม วันนี้หมูผัดพริกแกงค่ะ ง่ายๆนิดเดียวมีหมูพริกแกงพริกแดงแล้วก็ต้นหอมไว้โรยหน้านะคะ วันนี้ก็ใส่นี่เลยค่ะ พริกแกงลงไปเลยค่ะ หอมหอม ผัดให้หอมหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ แบบง่ายๆเลยค่ะ วันนี้หมูผัดพริกแกงอร่อยอร่อย หมูติดมันค่ะ จะได้ออกรสอร่อยๆนะคะ ติดมันผัดพริกแกง หมูติดมันกินแล้วอร่อยอร่อยนะคะหมูผัดพริกแกงค่ะ วันนี้ใส่ใบมะกรูดมาโรยหน้าสักนิด เดี๋ยวจะมาเหยาะน้ำนิดนึง อันนี้มันแห้งเกินไป เราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นหมูติดมัน ก็จะเหยาะน้ำลงไปนิดนึง พอเป็นกระใสกระใสค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเครื่องนะคะ ตอนนี้ใส่พริกแดงลงไปก่อนเลยค่ะ เพิ่มสีสันหน่อยนึง อันนี้ก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็จะมาปรุงเครื่อง ให้ผง ปรุงรสรสดี น้ำตาลนิดหนึ่งค่ะ ปรุงรส ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยซอสหอย ซอสหอยเพิ่มความอร่อยเข้มข้น ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ชิมรสชาติ อร่อย อร่อยพอดีค่ะ เดี๋ยวรอให้สุกก็ใช้ได้ ประมาณนี้แหละค่ะ อร่อย ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูหั่นบางๆ ไม่ต้องใช้เวลานาน ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เมนูผัดพริกแกงอร่อยๆ นะ วันนี้ เอาให้หอมสุกดีๆ ก่อนจะได้ไม่เหม็นเขียว ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูหมูผัดพริกแกง หมูติดมันค่ะ อร่อยอร่อย วันนี้ทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ กำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ พี่น้ำก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เมนูอร่อยๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ